อ่ะ ยาวๆ เลย <coughs> โอ้ย สวยมาก สวยจริงๆ ทะเลกลางคืน มาตรงนี้ก็มาเจออะไรล่ะคะน่ะ ทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ เลสเบี้ยนหรือเปล่า โอ้ย มุมนี้สวย มุมนี้สวย อ่ะ มุมนี้ก็สวย เออ อันนี้ก็สวย อุ้ย ตายละ สวยหมดเลย อ่ะ รอบๆ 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 อย่ามีอะไรโผล่มานะ อย่าโผล่มานะ อย่านะคะ อย่าโผล่มา อ่ะ โอเค ไม่โผล่ บ๊ายบาย